สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนายมุนินทร์รัตน์แสงจ้านะครับคนที่จะนำที่ดินดีๆนะครับในทำเลสวยๆแล้วก็ราคาเป็นธรรมมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อกันถึงที่บ้าน วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ที่ดินแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ที่ตำบลหนองแก้วนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีทั้งหมด52ไร่40ตารางวาที่ดินอาจจะจำนวนเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปที่อื่นก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคากันด้วยราคาที่เร้าใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นลักษณะของที่ดินที่มีทั้งส่วนที่เป็นที่ลุ่มนะครับสามารถทำนาได้แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นโคกหรือว่าเป็นเนินนะครับสามารถทำสวนได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีที่ดินที่ครบทั้งองค์ประกอบแบบนี้นะครับทำนาได้ด้วยทำสวนได้ด้วย ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับคุณอย่างยิ่งนะครับที่ดินมีทั้งหมด52ไร่กับ40ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอำเภอที่ดีที่สุดในปราจีนบุรีนะครับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับด้านซ้ายมือของผมด้านนี้ที่ผมพูดให้ฟังนะครับว่าเป็นที่ดินที่สามารถทำนาได้นะครับ จะเป็นที่ลุ่มนะครับแล้วก็มีคลองชลประทานนะครับ ส่งน้ำจากน้ำตกตะเคอมาจนถึงที่นี่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีน้ำส่วนทางด้านขวามือของผมทางด้านนี้นะครับจะเป็นที่สูงหรือว่าเป็นที่เนินนะครับสามารถทำสวนอย่างตอนนี้นะครับก็จะมี คนที่มาเช่าทำสวนไม้ไผ่นะครับทำสวนยูคาสามารถทำสวนทำปลูกผลไม้ไม้ประดับอะไรต่างๆได้ตามที่ชอบใจเลยทีเดียว เปิดราคากันอยู่ที่เพียงไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นไม่แพงเลยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีเงินแล้วไม่รู้จะลงทุนอะไรดีนะครับตลาดหุ้นก็มีความผันผวนสูงนะครับหรือว่าจะไปลงทุนทำกิจการต่างๆก็ล้วนแต่มีความเสี่ยงผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีเงินอยู่พอสมควรแล้วอยากจะลงทุนที่ดินเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะครับเมื่อเทียบกับราคาของที่ดินนะครับราคาของที่ดินสูงขึ้นในทุกๆปีแล้วก็เป็นการลงทุนที่ไร้ซึ่งความเสี่ยงนะครับไม่ต้องกลัวว่าที่ดินจะหายไปไหนไม่ต้องกลัวว่าไฟจะไหม้ไม่ต้องกลัวว่าโจรขโมยที่ไหนจะลักไปถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ผมแนะนำนะครับว่าการซื้อที่ดินเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ราคานี้ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอประจันตคามใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกตะเคอน้ำตกทานทิพย์แล้วก็น้ำตกที่กำลังเปิดใหม่เร็วๆนี้นั่นก็คือน้ำตกเหวอีอ่ำที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับนอกจากคุณจะได้ที่ดินสวยๆบนทำเลดีๆแล้วยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอีกด้วยนะครับใกล้เขาใหญ่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายใครที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ผมมุนินรัตน์แสงจ้า 0634461835 0634461835 รับประกันโดยแสงจ้าฟาร์มนะครับที่ดินทุกแปลงที่เราขายเป็นที่ดินที่เราคัดเลือกมาแล้วนะครับในราคาที่สมเหตุสมผลที่ดินแปลงนี้นะครับยังอยู่ใกล้คลองสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นในหน้าน้ำก็จะมีคลองไหลผ่านข้างที่ดินแล้วก็มีทางเข้าออกหลายทางใครที่สนใจนะครับอย่างที่บอกนะครับที่ดินทุกแปลงนะครับรับประกันโดยแสงจ้าฟาร์มถ้าไม่ดีจริงแสงจ้าฟาร์มไม่รับประกันนะครับอยากได้ที่ดินดีๆในราคาเป็นธรรมทำเลสวยงามแล้วก็ติดตามช่องเรานะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับเราจะมีที่ดินหลายๆแปลงมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามช่องเราไว้ถ้าหากคุณสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อหาเรา 0634461835 นอกจากนั้นอยากจะสอบถามว่าเรามีที่ดินทำเลอื่นๆหรือแปลงอื่นๆอีกก็สามารถติดต่อได้เบอร์โทรนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะครับที่เป็นที่เนินนะครับที่สูงที่บอกว่าสามารถทำผักผลไม้หรือปลูกผลไม้ปลูกไม้ยืนต้นต่างๆได้เดี๋ยวตามผมไปดูกันครับตอนนี้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นโซนที่เป็นทุ่งนานะครับกับด้านหน้าซ้ายมือนะครับ มีต้นตาลนะครับต้นตาลเหล่านี้นะครับมีคนเช่านะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะมาทำประโยชน์ที่นี่นะครับคนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้นอกจากที่คุณจะสามารถทำนานะครับถ้าคุณไม่ทำเองก็สามารถให้คนอื่นเช่าได้หรือจะให้เช่าทำสวนหรือว่าต้นตาลเหล่านี้นะครับก็สามารถให้เช่าเป็นรายปีได้ สำหรับด้านหลังของผมนะครับจะเป็นพื้นที่เนินนะครับและตรงร่องน้ำที่เห็นนี้จริงๆแล้วนะครับเป็นคลองส่งน้ำที่มาจากน้ำตกตะเคอนะครับ แล้วก็ ตรงนี้สามารถปลูกไม้ผลได้หรือไม้ไผ่ได้นะครับจะเห็นว่ามีกอไผ่ต่างๆพวกนี้ก็คือเราปล่อยให้คนเข้ามาเช่าเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราดังนั้นเวลาลูกค้าซื้อที่ดินไปนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเราจำเป็นจะต้องมาทำเลยทันทีหรือเปล่านะครับสามารถปล่อยให้คนอื่นเช่าได้นะครับสามารถสร้างรายได้จากที่ดินได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องมาทำก็ได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะซื้อแล้วจะสูญเปล่าซื้อแล้วไม่มีคนมาทำเรื่องนี้ตัดความกังวลไปได้เลยนะครับผมต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วเหมือนกับว่า52ไร่เนี่ยมากเกินนะครับสู้ไม่ไหวจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรารวมกันนะครับหรือว่ามีเพื่อนๆที่สนใจ เรายินดีเลยนะครับ รวมกันมาแล้วก็แบ่งกันซื้อคนละ 10 ไร่ 20 ไร่ สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ เรายินดีที่จะแบ่งแยกโฉนดให้ ถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อนะครับ รวมกันมาซื้อเราก็จะทำเรื่องแบ่งแยกโฉนดให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า52 ไร่ 40 ตารางวาเนี่ยจะมีเงินที่ไหนมาซื้อ ไม่ต้องกังวลว่าจะหาเงินทั้งหมดเป็นก้อนๆแบบนี้จากที่ไหน ถ้าคุณรวมเพื่อนๆมา มีเพื่อนที่ทำงานนะครับ มีเพื่อนที่รู้จักกันหรือคนที่สนใจอยากจะมาอยู่รวมๆกันที่นี่นะครับ รวมกันมาซื้อได้เลยนะครับ ในราคาแค่ไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้น ผมเชื่อว่าที่ดินที่อยู่ใกล้เขาใหญ่แบบนี้นะครับ อยู่ในทำเลที่ดีๆ แบบนี้ อยู่ใกล้ธรรมชาติดีๆ แบบนี้ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อผมนะครับ มุนินรัตน์แสงจ้า 0634461835 มุนินรัตน์แสงจ้า 0634461835 แสงจ้าฟาร์ม รับประกันความพึงพอใจ ที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ที่ดินดีๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแปลงนี้นะครับ เรายังมีอีกหลายแปลงถ้าหากคุณสนใจนะครับ ติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ แล้วคุณจะได้รับข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับที่ดินดีๆ สวยๆ ราคาถูกในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ และที่สำคัญ ราคาที่คุณพึงพอใจอย่างแน่นอน วันนี้ผมมุนินรัตน์แสงจ้านะครับ คงต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่กับที่ดินแปลงอื่นๆนะครับ ถ้าหากยังไม่ถูกใจแปลงนี้ รอดูแปลงอื่นๆ หรือไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ เรายังมีที่ดินอีกหลายแปลงให้ได้เลือกชมกันสำหรับวันนี้คงลาแล้วครับ สวัสดีครับ